ตั้งโพสต์รูปเอาไว้โพสต์พรุ่งนี้เช้าดีกว่านะคะอ่ะเดี๋ยวเข้าไปทำกันเลยค่ะ พี่ไข่เข้ามาที่หน้าเพจของตัวเองแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปโพสต์กันตรงที่ช่องของคุณคิดอะไรอยู่นะคะ อ่ะตรงนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวพี่ไข่เลือกรูปตัวเอง พี่ไข่เลือกรูป พี่ไข่เลือกรูปนี้นะคะ แล้วก็ เขียนแคปชั่นปกติเลยค่ะพี่ไข่จะเขียนอะไรดีนะสวัสดีวันหยุดละกันค่ะเอาง่ายๆนะคะเป็นตัวอย่างนะคะสวัสดีวันหยุด อ่าโพสต์เป็นตัวอย่างนะคะแล้วก็ใส่ความรู้สึกเอาความสุขใจแบบนี้นะคะแล้วก็กดถัดไปค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ตอนนี้ค่ะ อ่าถ้าหากว่าเราต้องการที่จะโพสต์ล่วงหน้าพรุ่งนี้เราก็จะต้องไปเลือกตรงคำว่าตัวเลือกการกำหนดเวลาตรงนี้นะคะที่รูปนาฬิกาค่ะกดเข้าไปเลย แล้วเราก็ไปเลือกตรงรูปนาฬิกานะคะกำหนดเวลาเป็นภายหลังค่ะ อ่าพี่ไข่จะโพสต์พรุ่งนี้ใช่ไหมคะวันนี้วันศุกร์ที่แปดพรุ่งนี้วันเสาร์ที่เก้าพี่ไข่จะตั้ง เลือกที่วันที่เก้านะคะเสาร์ที่เก้ามีนาโอเค แล้วเราต้องการที่จะเข้าไปกำหนดเวลาใช่ไหมคะก็ กดตกลงค่ะ แล้วเราก็เข้าไปเลือกเวลาได้เลยนะคะพรุ่งนี้พี่ไข่จะเลือกโพสต์ตอนเก้าโมงเช้านะคะพี่ไข่ก็เลือกตรงนี้นะคะอ่าอ่าเก้าใช่ไหมคะศูนย์เก้าแล้วก็อ่าเอาประมาณกี่โมงดี อ่ะสมมติว่าพี่ไข่เลือกศูนย์เก้า พี่ไข่จะโพสต์ประมาณนี้นะคะอ่าศูนย์เก้าประมาณสักห้านาทีละกันเป็นศูนย์เก้าศูนย์ห้านาทีนะคะแล้วก็กดตกลงเลยค่ะเห็นไหมคะเขาก็จะขึ้นมาให้ว่าพรุ่งนี้วันที่เก้าเดือนมีนา อ่าโพสต์ ศูนย์เก้าจุดศูนย์ห้า ก่อนเที่ยงอ่าแสดงว่าโอเคนะคะไม่ใช่แบบว่าไปตั้งเวลาไว้สามทุ่มนะโอเคไหมคะต้องดูด้วยนะคะว่าก่อนเที่ยงเขาก็จะระบุให้แบบนี้นะคะ อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็กดตรงตัวเลือกเวลาย้อนกลับเลยนะคะ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะคะตั้งเวลาโพสก็กดโพสเลยนี่ระบบจะอัปโหลดรูปภาพของคุณตรวจสอบอ่าเดี๋ยวเราเข้ามาตรวจสอบตรงนี้นะคะ เราเข้ามาตรวจสอบตรงนี้กลับมาตรงหน้าเพจของตัวเองอ่า แล้วก็พี่ผู้ขายก็จะเลื่อนลงมาตรวจสอบตรงคำว่า จัดการโพสตรงนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะสวัสดีวันหยุดอีกสิบหกชั่วโมงเห็นไหมคะเดี๋ยวเขาก็จะโพสต์ออกไปที่จริงแล้วเมื่อกี้พี่ผู้ไข่ตั้งโพสต์ไว้เยอะมากๆเลยแล้วก็เขาดีดไปหมดแล้วนะคะอ่ะโอเคไหม เห็นไหมคะอันอย่างอย่างเมื่อกี้ค่ะอย่างอย่างโพสต์เนี้ยพี่ผู้ไข่โพสต์ไว้ตอนตอนเมื่อวานแล้วนะคะเดี๋ยวเขาเพิ่งดีดมาเมื่อสามนาทีนี้เองนะคะว่ายามบ่ายเติมความสดชื่นด้วยกาแฟแก้วโตๆนี่เห็นไหมคะพี่ผู้ไข่โพสต์ไว้ตั้งโพสต์ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะเห็นไหมตอนเนี้ยตอนที่พี่ผู้ไข่อัดคลิปอยู่ตอนเนี้ย อัดคลิปเพื่อที่จะตั้งโพสต์ไปอีกอ่าเก้าโมงใช่ไหมคะของพรุ่งนี้เห็นไหมอ่าทุกคนเราจะมีเวลาเหลือในการใช้ชีวิตเยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวพี่ไข่จะพาเข้าไปดูอีกหนึ่งเคล็ดลับของพี่ผู้ไข่นะคะก็คือถ้าหากว่าเราแบบเวลาเหลือน้อยทำงานเออไม่ค่อยว่างอะไรอย่างนี้นะคะพี่ผู้ไข่แนะนำให้อ่าถ้าใครทำคลิป Reels ไว้นะคะแนะนำให้ทำคลิป Reels อ่า แบบฉบับร่างไว้แบบพี่ปูไข่ก็ได้นะคะ เห็นไหมแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เลือกฉบับร่างแบบนี้ค่ะ เห็นไหมถ้าพี่ไข่ทำฉบับร่างไว้จะถูกลบออก ถ้าหากว่าเราทำฉบับร่างไว้แล้วไม่โพสต์ภายใน หกสิบ วัน เขาก็จะถูกลบออกนะ อันนี้พี่ไข่ทำฉบับร่างไว้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าหากว่าพี่ไข่ต้องการโพสต์เราก็สามารถเข้าไปกดโพสต์ได้เป็นปกติเลย เพราะว่าพี่ไข่เขาเรียกว่าตั้งใส่รายละเอียดใส่แฮชแท็กไว้เรียบร้อย เห็นไหมคะ พร้อมทุกอย่างเลย เห็นไหม ถ้าเราทำแบบนี้ไว้เราตั้งเขาเรียกว่า ตั้งฉบับร่างไว้อะค่ะ ถ้าว่างก็ทำไว้ค่ะ เออสิบยี่สิบสามสิบก็ได้ค่ะทำไว้เลยนะคะ แบบนี้จะทำให้การทำงานของเราหน้าฟีดลื่นไหลไม่สะดุดนะคะ แล้วก็การทำงานของเราอ่ะก็จะเป็นมืออาชีพมากๆเลย เราจะเหลือเวลาไปเรียนรู้เพิ่ม เราจะเหลือเวลาไปใช้ชีวิตเพิ่ม และก็พี่ไข่ก็สามารถบริหารเพจของพี่ไข่ได้ ไม่ว่าจะเพจการสร้างรายได้ครีเอเตอร์ตรงนี้หรือว่าเพจการทำออนไลน์ที่มากกว่า ห้า เพจนะคะ แล้วก็ทำทำธุรกิจส่วนตัว แล้วก็ มีเวลาใช้ชีวิตนะคะมันจะเหลือมากขึ้นนะคะ เพราะอย่างนั้นพี่ไข่ขอแนะนำนะคะว่าการตั้งเวลาโพสต์เป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ขอแนะนำให้เราทำคลิปวิดีโอที่เป็นฉบับร่างไว้ด้วยนะคะ จะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะคะ